วันนี้นะคะบอมเบย์มี 3 ไอเทมเด็ดมาแนะนำค่ะ เพื่อปกป้องลูกน้อยของเรานะคะ ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านให้ปลอดภัยอยู่เสมอค่ะ เลี้ยงลูกอย่างไรไม่ให้ป่วยบ่อย เพราะเด็กสมัยนี้นะคะ ป่วยกันบ่อยแล้วก็ป่วยกันเยอะมากๆเลยค่ะ ด้วยสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคมลภาวะเป็นพิษต่างๆทำให้คนเป็นแม่อย่างเรานะคะ ก็อยากที่จะดูแลปกป้องลูกน้อยให้ปลอดภัยค่ะ มาที่ไอเทมแรกค่ะ ก็คือที่นอนเด็กรังนกจากแบรนด์ NUEBABE นั่นเอง มาพร้อมกับหมอนหลุมผ้านุ่มนะคะ ซึ่งผ้าของที่นอนแล้วก็หมอนเนี่ยเขาทำมาจากผ้าคอตตอน 100% ค่ะ ช่วยระบายอากาศได้ดี เวลาน้องนอนไปนะคะ ก็จะไม่ร้อนค่ะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวด้วยนะ ความพิเศษของที่นอนรังนกเด็กอันนี้นะคะ ก็คือเย็บขอบมาหนาพิเศษโอบลูกน้อยเวลานอนเนี่ยปลอดภัยแน่นอน ที่สำคัญนะ เราสามารถปลดโบออกแล้วก็เปลี่ยนผ้าอ้อมได้สบายเลยค่ะ ที่สำคัญนะเขาบอกว่าตรงนี้เป็นที่นอนที่ป้องกันไรฝุ่นค่ะ น้องนอนได้แบบปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ จากที่บอมเบย์เลือกมาในครั้งนี้นะคะ พิเศษนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นค่ะ ลดกว่า 60% นะคะ จากราคาเต็ม 1,290 บาท เหลือเพียง 490 บาทเท่านั้นค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่สนใจนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ Official NUEBABE นะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada ค่ะ ถัดมานะคะ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพาลูกน้อยออกนอกบ้านเนี่ย สเปรย์แอลกอฮอล์ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ ที่คุณแม่ต้องพกติดตัวไว้ค่ะ และที่บอมเบย์นำมารีวิวให้ดูในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ของแบรนด์ KUMO นั่นเองค่ะ ความเลิศของสเปรย์แอลกอฮอล์ที่บอมเบย์ชอบมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นแอลกอฮอล์จากธรรมชาติ 100% ค่ะ เป็นสูตร food grade นะคะ food grade ก็คือเป็นแอลกอฮอล์ที่แบบว่าเราสามารถฉีดได้ทั้งมือนะ แล้วก็โต๊ะอาหารรวมไปถึงจานชามช้อนส้อมเนี่ยพอเราฉีดเข้าไปใช่ไหมคะ เราก็สามารถหยิบจับกินอาหารเข้าปากได้ปลอดภัยค่ะ ฉีดทำความสะอาดได้โดยไม่ต้องล้างเลยนะคะ ก็คือใช้แทนน้ำได้ด้วยโหมันแห้งเร็วมากเลยนะคะ ส่วนกลิ่นคือแบบจับเวลาได้ 5 วิค่ะกลิ่นก็หายไปเร็วมากด้วยค่ะ นี่นะคะของสเปรย์แอลกอฮอล์แบรนด์ KUMO เนี่ยเขามีให้คุณแม่เลือก 3 แบบ 3 ขนาดด้วยกันนะคะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นแบบสเปรย์อัดกระป๋องนะคะ อันนี้นะคะเขาเป็นแบบไซส์ใหญ่สุดคุ้มจ้ะอันที่ 2 เป็นแบบไซส์มินิพกพาค่ะ ความพิเศษที่บอมเบย์ชอบก็คือตรงนี้คุณแม่เห็นไหมเขาบอกว่าเป็นแบบ one touch cap นะคะ ก็คือเป็นหัวสเปรย์ที่แบบว่าเรากดแล้วก็สเปรย์ ฉีดออกมาเลยคุณแม่ไม่ต้องเปิดปิดฝาให้ยุ่งยากเสียเวลานะจ๊ะ สุดท้ายอันนี้เป็นแบบ foggy นะคะ หัวฉีดแบบ foggy ตรงนี้เขามีที่แบบว่าล็อกด้วย หัวแบบ foggy เขาก็จะเป็นแบบว่ากระจายทั่วถึงนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบไซส์ใหญ่นะ ราคาเต็ม 250 บาท ลดเหลือ 175 บาท แบบพกพานะคะ ราคา 95 บาท เหลือ 85 บาท ถ้าเป็นแบบสเปรย์นะคะ ราคาเต็ม 165 บาท เหลือ 125 บาท ราคาพิเศษแบบนี้นะคะ คุณแม่สามารถหาซื้อได้ที่เพจ KUMO by FN ค่ะ ทั้ง 3 แบบนะ 3 ขนาดเนี่ยดีเหมือนกันหมดเลยค่ะ เลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยค่ะ สุดท้ายค่ะ อีกหนึ่งไอเทมนะคะ ที่จะช่วยเสริมเกราะป้องกันให้กับลูกน้อยจากเชื้อโรคนะคะ คุณแม่ต้องมีนี่เลย เครื่องฟอกอากาศแบบพกพาของแบรนด์ AirTamer ค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ รุ่น A315 สุดยอดเทคโนโลยีอันดับหนึ่งจากอเมริกานะคะ เครื่องฟอกอากาศแบบพกพาอันนี้นะคะ จะช่วยฟอกอากาศให้กับลูกน้อยได้เนี่ยในระยะ 1 ตารางเมตรค่ะ ป้องกันเชื้อโรคเข้ามาระยะประชิดตัวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คือเขามากับสายคล้องอันนี้นะคะ แล้วก็มีตัวคลิปหนีบด้วยนะคะสำหรับหนีบกับกระเป๋าเสื้อผ้าก็ได้นะคะ คล้องเข้าไป เฮ้ยน้ำหนักมันเบามากเลยนะคะ เขาบอกว่าหนักเพียง 30 กรัมค่ะ ซึ่งก่อนใช้นะคะ ก็แนะนำให้คุณแม่เนี่ยชาร์จแบตตรงนี้นะคะ ชาร์จไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ใช้ยาวนานได้ถึง 30 กว่าชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าเวลาคุณแม่จะใช้งานนะคะ ก็แค่ กดตรงนี้ค่ะก็จะมีไฟกระพริบขึ้นมาแบบนี้ก็เป็นอันใช้งานเรียบร้อยระบบทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้แต่ว่าถ้าจะปิดใช่ไหมคะ ก็กดที่เดิมมันก็จะปิดเนาะหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยกดแค่นี้แล้วมันทำงานได้เลยเป็นยังไงเดี๋ยวบอมเบย์จะทดลองให้ดูค่ะตามไปดูกันเลยค่ะว่าประสิทธิภาพการทำงานของเจ้าเครื่องฟอกอากาศพกพาเครื่องนี้นะคะทำงานกันยังไงค่ะสำหรับการทำงานของเจ้าเครื่องฟอกอากาศ AirTamer รุ่น A315 เครื่องนี้นะคะเขาก็จะมีหัวแปรงตรงนี้ค่ะช่วยปล่อยประจุลบออกมามากกว่าถึง 2 ล้านหน่วยต่อเนื่องทุกวินาทีเพื่อกำจัดเชื้อโรคในอากาศฝุ่น PM 2.5 ควันบุหรี่เกสรดอกไม้แล้วก็สารก่อภูมิแพ้ต่างๆค่ะถ้าเป็นแบบไม่มีเครื่องฟอกอากาศอยู่ในโหลใช่ไหมคะมันก็จะแบบว่าขมุกขมัวเต็มไปหมดเลยนะคะไม่จางหายไปสักทีแต่ถ้าเป็นแบบที่มีเครื่องฟอกอากาศใช่ไหมคะนี่พอเราแบบว่าครอบควันเข้าไปใช่ไหมใส่เครื่องฟอกอากาศเข้าไปควันมันก็จะเริ่มแบบหายไปก็คือเจ้าเครื่องฟอกอากาศนี้กำลังทำงานอยู่นั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะว้าวมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจเครื่องฟอกอากาศแบบพกพาเครื่องนี้นะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่เซ็นทรัลสยามทาคาชิมายาหรือที่ Facebook AirTamer Thailand ราคาเพียง 4,690 บาทค่ะเชื่อมัมมัน work และครั้งหน้านะคะ Mommy รีวิวจะมาแนะนำไอเทมเด็ดไอเทมโดนอะไรให้คุณแม่ได้ชมกันอีกติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้บอมเบลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Amarin Baby and Kids.